แล้วต้มยำนี้นี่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 จะเปิดแล้วนี่นะคะลุ้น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 ทุกคนทุกคนนะคะจะเปิดแล้วนะว่าอะไรนี่จะงัดแล้วจะงัดแล้วพี่สาครบอกมาถึงแล้วครับนะคะ อ๋อมาถึงเมืองไทยแล้วใช่ไหมพี่สาครนะคะโอ้ดีจังเลยเนาะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนเมืองไทยนะหนูว่า นะคะ ในที่สุดเราก็จะเปิด เราจะเปิดแล้วนะคะต้มอะไรเอ่ยนี่ทุกคนต้มยำใบชะมวงใส่ แถวทะเลวแถวทะเลวแถวแถว แถวทะเลวแถวแถวนะคะถ้าเราเปิดแล้วเราก็ พอเปิดเสร็จเราก็แยกย้ายกันหลับนอนเนาะทุกคนเนาะ นี่นะคะ นี่คืออะไรเอ่ยพี่เปียกพี่เปียกพี่เปียก นี่นะคะนี่นี่เห็นไหม <laughs> หนูก็ไม่รู้จะเรียกอะไรนะพี่ก็เรียกเอากันนะว่าอะไรนี่นี่ทุกคนอะไรอะไรอะไรนะคะพี่เอกบอกว่ารังไข่ <laughs> ใช่ <laughs> ใช่ใช่ใช่นะคะนะคะเห็นไหมเห็นไหมพี่เอกเก่งนะคะแล้วก็จะมีอะไรเนี่ยมันจะมีความนุ่มกรุบกริบนี่ทุกคน จะมีความนุ่มกรุบกริบนะคะมันอร่อยมากเลยนะคะนี่นะคะต้มยำรังไข่นะคะทุกคนนะคะนี่นะคะก็จะใส่ใบชะมวงด้วยนะคะนี่ก็คือใบชะมวงนี่แหละนะคะเราเอามาใส่มันจะมีรสชาติออกหวานๆนะคะ คุณเตือนใจก็ดูเห็นแล้วเห็นแล้วนะคะเอาแล้วนะเราได้เฉลยกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะแบบ แยกย้ายกันเข้าหลับเข้านอนเนาะนี่นะคะ มานี่อร่อยมากๆนะคะ พี่อานะมาเด้ออร่อยมากๆนะเครื่องปรุงของเขาก็จะมีอะไรนะ อะไรอ่ะก็มีมะเขือเทศนะคะเพราะว่ามะเขือเทศจะทำให้ต้มยำเนี้ยมีความหวาน พอมะเขือเทศปุ๊บนะคะทุกคน มะเขือเทศใช่ไหมอันนี้มะเขือเทศ เสร็จแล้วก็จะมีข่าตะไคร้อะไรธรรมดานะคะเครื่องต้มยำแต่ที่หนักๆเลยก็จะมีมะเขือเทศนะคะ มีหอมหัวใหญ่มีหอมหัวใหญ่นะทุกคนน้องนางบอกว่าพี่เออาสวัสดีค่ะนะคะ แม่พวงแก้วบอกว่าแม่พวงแก้วบอกว่าอะไรนะต้มข่าไข่หนังนั่นเองเล่นเอา <laughs> เอาหอมหัวใหญ่ <laughs> มาปิดไว้ <laughs> ไว้ข้างหน้าแม่ก็งง แม่บอกว่าแม่ก็ลุ้นหนูแม่กำลังจะเข้านอน <laughs> สาววีโอ เฮ็ดได้จังได <laughs> เมนบอเมนบอนะหนูก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะขำๆฮาๆอยากให้ไม่ได้มีเจตนาอะไรอยากจะให้ทุกคนแบบ สนุกสนานอะไรประมาณนั้นนะคะนี่ เฉลยเฉลยพี่เจ้านางพี่เจ้านางนะคะโอ้นะคะพี่เจ้านางร้องเพลงเพราะจริงๆนะทุกคนไม่น่าเชื่อว่าสาววีโอไปฟังพี่เจ้านางอันนี้ไม่ได้อะไรนะไม่ได้ว่ายอหรือว่าอะไรนะเรื่องจริงนะคะพอไปถึงปุ๊บนะปกติสาววีโอจะเห็นพี่เจ้านางร้องมีเพลงไม่เยอะไง อะไรนะพี่หมิวบอกว่า bye bye โอเคโอเคนะคะพี่สาครบอกว่าเดี๋ยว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 จออะไรนะเดี๋ยวจอตัวไปแว้นได้ได้ได้ก่อนครับแล้วจะกลับมานอนที่นี่ได้เลยได้เลยนะครับน้องวีโอหนูปูที่นอนรอพี่แล้วนะ <laughs> อย่าเพิ่งเก็บที่นอนนะหนูปูที่นอนเอาผ้าห่มไว้ให้3ผืนแล้วพี่สาครนะคะไปแว้นต่อได้เลยนะคะทุกคนทุกท่านก็ไปแว้นต่อได้เลยเดี๋ยวสาววีโอก็จะแบบอยู่ในความเงียบนะคะนะคะแม่พวง <laughs> แม่พวงก็บอกหัวเราะกระจายนะคะวันๆไม่ต้องอะไร <laughs> วันๆไม่ต้องอะไรมีแต่เสียงหัวเราะกันนะเอ้ามันทำให้อะไรนะทำให้อะไรนะเรามีความสุขอะใช่ไหมทุกคนแล้ววันนี้นะเป็นวันแรกที่สาววีโอไปคิดชื่อได้นะคะแซ่บให้สุดนี่เห็นไหมเห็นไหมพี่สาครนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาจ้าจ้าได้ได้ได้พี่สาครแซ่บให้สุดนี่แซ่บให้สุดคืออะไรเอ้าพี่สาครอยากฮู้บอ <laughs> ถ้าพี่ไปแล้ว <laughs> ถ้าพี่ไปตอนนี้พี่ไม่รู้นะว่าแซ่บให้สุดมาจากไหน คำว่าแซ่บให้สุดเนี้ยเพิ่งจะตั้งชื่อได้วันนี้เองนะคะตอนช่วงบ่ายบ่ายๆเย็นๆใกล้จะเย็นๆแล้วว่าจะไปดูไลฟ์ใครเนาะขึ้นไลฟ์แรก ขึ้นไลฟ์แรกไลฟ์บ่าวยศ น้ำบ่าวยศยังไม่มานะคะไลฟ์บ่าวยศนะคะไลฟ์แรกเลยคือ ไปขึ้นอ้อไม่บ้านบ่าว